โอ้โห ประทุมชูทองครับเซนครับนี่แหละครับนักเตะนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วโจกมาจากนี้ go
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 สุทธิพงษ์
เหลาพล
เอา
สันด้านณัฐวุฒิพอกพูนลองใส่ซ้ายเรียบเฮ้ยโอ้ย
go บางแหวนยานเด
สุก
ไกล
โอ้โหใส่ของด้านทหารน้ำประภาคารซ้ายโอ้ยจังหวะนี้อธิชัยใส่ซ้ายโอ้ย
เจอะไรครับมีเตะไหมฮะ
โอ้เอาละครับในนี้ก็บอกว่าช่องแคนในชัดแจ๋วครับเอาละครับรองแชมป์ได้เท่าไหร่
เอาโก้ เดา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  เฮือเฮือ
อาทิชัยรุ่งเรือง
เอาแล้วครับสุรัต
ว่าตั้งแต่ดูไร้สดฟุตบอลเดินสายมา
ครับผม
ช่องนี้แหละที่ดูชัดที่สุด FC จากอุดรขอบคุณ
โคบโจครับจากดาวอังคาร FC PBS ราชบุรีชัดแจ๋ว
และผู้สินเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอภิชนครับคนดีมีคนเดียวครับ
เอาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คข้อมูลก่อนนะครับว่าดาวซันโวตอนนี้เป็น4ถูกต้องถูกต้อง
ถ้ากับว่าถ้าฟานอธิชัยยิงอีกลูกหนึ่ง
จะเป็น5เท่ากัน
ดาวแซนโวอธิชัยลูกเรือ
แล้วมันจะได้บังแล้วก็บังแล้วก็บังฟาน
อธิชัยลูกเรือบินหลา
ฟานตีบอล 1-2 สกอร์พวกเขาที่ต้องบอกว่า2-1 go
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 ตามคอนเซปต์เหมือนเดิมไปครับบอลมาอยู่ที่ทางด้านวรเชษฐ์นี่แล้วก็บำเพ็ญแล้วก็ตีบอลแล้วเฮ้ยซ้าย
เรียบ
go
เรียบ
go
เรียบ
go
โล
ฮีบโก
ฮีโก
ฮีบโก
โก
go
โก
go
โก จักรายุทธวิวัฒน์วาเดเฮียแล้วเจ็บไหลมาจังหวะนี้จักรายุทธแล้วก็ นัฐการแก้วกองเรียบโอ้โห
ไอ้คาลหมื่นคนดูเอาแล้วก็ไปมาแล้วว่าบางสอนเวโรจน์เอามาที่อภิชน
คนดี
คน
ดีดีคนดีเรียบ
คน โก
โล
องค์เทพสามตาเรามันโดนใจ
โดนเทพสามตามาโดนใจ
อ่ะเลื่อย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 การเก็บตัวการซ้อมอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วจ้า
เอาละครับโยกยาวมาสามราชบุรีเงาะมงคลรวมลามแล้วก็
โก้
เรียบ
โก้
เรียบ
โก้
เรียบ
ยัง
อยู่
เอาละครับผู้รักษาประตูไวเลยทีเดียว ไว
เอาละครับโยกยาวมาสามราชบุรีต่อเข้ามาวรเชษฐ์ไป
เฮ้ย
เรียบ
โก้
เรียบ
โก้
เรียบ
โก้
โล
รวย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 
โป๊ะ
รวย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 
โป๊ะ
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจเฮือ
ไอ้ มันชิบหายสกอร์รวม8 ลูกตอนนี้เสมออยู่ที่ อ้าว6 ลูกดีกว่า3-3
โอ้สุดมันเลยนี่แหละครับใครไม่ได้ดูแมตช์สุดโลกสุดมันขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าเสียดายอย่างแน่นอนโอเคสุทธิพงษ์
เหลาพอ
ยังอยู่นะเพลงสวยยกยาวๆมาซ้ายควายตายปลายสุวิทยา go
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 หลุด
แล้วก็
หมด
เว้
โล
พี่น้องที่อยู่รอบสนาม
ครับบัณฑิตศึกษา
ยิง เพื่อ ขึ้นนำครับ ชมครับ เอาแลกนารกทำงานเฉย
โอ้โห
ขึ้นนำครับชมครับ เรียบร้อย
โอ้โหนี่
2เอา2เซฟ2เซฟ
โอ้โห
ไอแลกนารก
โอ้นี่แหละครับบัณฑิตศึกษาครับแรกนรกครับบัณฑิตผู้เล่นจากโอ้โหปตท.ระยองครับนี่ครับโอ้โหโชว์ผลงานให้เห็นอีกแล้วครับนี่ครับมาสรีระร่างกายครับพวกเขาไม่เป็นอุปสรรคเลยครับถึงแม้รูปร่างจะท้วมหน่อยแต่ดูครับจังหวะบินปัดป้องครับ2เซฟดีเลยทีเดียวอ่ะ
โอ้โหเหลือจะเชื่อ นำศิลา
ยิงเพื่อ
เป็นแชมป์ประจำรายการ PB ดีไซน์ภูเก็ตถ้าพร้อมแล้ว
ชม
เรียบร้อย
วันนี้ครับแม่ขอบคุณครับนักเตะนักกีฬา 24 ทีมขอบพระคุณครับแฟนบอลรอบๆสนามขอบพระคุณฝ่ายจัดการแข่งขันขอบพระคุณครับทีมงานคุณแม่บ้านทีมงานสตาฟโค้ชนะครับทุกท่านที่มาติดตามชมทางไลฟ์สดรวมไปถึงครับรอบๆสนามด้วยนะครับวันนี้พวกเราไม่มีอะไรให้นะครับผิดพลาดประการใด
ขออาทานอภัย
ผิดใจ
ขอโทษไปนะที่นี้ครับวันนี้ครับผมบังดาจัดให้ครับ
กระผมยอกแห่งบ้านเผา
หนึ่งเทิร์นโปอินดี้สเตฟานคอนเซียต้องลาไปก่อนและต้องกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ